น้ำพุลาวานะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือ ถาด ขวดรูปชมพู่ สไลด์ แล้วก็โพแทสเซียมไอโอไดด์ ก็ช้อนตักสาร แท่งแก้วคนสาร บีเกอร์ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ รินไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปในบีเกอร์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ
ยาฆ่าเชื้อ
มันไม่มีเล็บมันไม่มีเล็บ
เปิดได้ เปิดได้ เปิดได้อยู่
นะ
ต่อมาค่ะ แล้วก็รินลงไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ
เราสั่นแล้ว
จับดีลูกจับดี
ต้องมีคนมาช่วยสองคน
อ่า
มันเลื่อนใช่ไหมน่ะ
มันลื่น มันมีถุงมืออยู่
พอถึง หนึ่งร้อย มิลลิลิตรแล้ว ให้เรารินจากบีเกอร์ใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่เลยค่ะ
ในครูวิทยาศาสตร์มองลุ้นอยู่ ฮะลุ้นอยู่ใช่ไหมครูวิทยาศาสตร์นะ
ระวังลื่นนะลูก ระวังลื่นนะ
อ๋อ จะมีไฟนะคะ
ใส่ถุงมือยางเธอต้องจับ
อ่าไหวไหม
เออน่ะจับข้างล่างเออนั่นแหละนั่นแหละเออ อย่าสั่นลูกอย่าสั่นเย็นเย็นไม่ต้องตื่นเต้น
ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หยดน้ำยาล้างจานลงไป สองหยดค่ะ
อ๋อ ลาวา
ต่อไปเราจะตัก โพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปหนึ่งช้อนนะคะ
ต้องใช้ถุงมือสั้น มีถุงมือสั้น
ถุงมือถุงมือคุณหมอน่ะ
เนี่ยติดกับมือใช่ค่ะ
คุณหมอขาวของคุณหมอนะ
ใช่ค่ะ ได้
แต่ว่ามันจะกันสารเคมีไม่ได้ไงตรงนั้น อันนี้กันสารเคมีนะ
อันนี้หนาหนาดี หนากว่า
แล้วนับหนึ่งถึงสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม
วู้
จุดไฟได้
ไฟมันก็จะเป็นไฟลุกไหม้
มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันนะ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
แข่งไฟ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะเกิดการแตกตัวให้น้ำและออกซิเจนออกมาผสมกับน้ำยาล้างจานอย่างช้าๆ เมื่อใส่ผงโพแทสเซียมไอโอไดด์ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาจะไปทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ฟองและแก๊สที่เกิดฟองและแก๊สที่เกิดขึ้นจึงถูกดันออกมาให้เห็นเป็นลักษณะฟองโฟม ด้วยแรงดันของแก๊สออกซิเจนที่เกิดขึ้นค่ะ การนำไปประยุกต์ใช้ ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้มข้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนจรวด โดยเก็บไว้ในถังเชื้อเพลิงเหลว ซึ่งมีท่อลำเลียงเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์ เพื่อทำการเผาไหม้ แรงที่เกิดจากการเผาไหม้ จึงทำให้จรวดพุ่งขึ้นไปบนฟ้าได้นั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทดลองน้ำพุลาวาค่ะ จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรมค่ะ
จบหรือยัง